สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออนก็จะมาทำซุป มันฝรั่งนะคะ ให้คุณสามีแล้วก็น้องจอยนะคะ สิ่งที่ออนเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งแล้วก็มีแครอทนะคะ แครอทแล้วก็จะมีเชอรี่นะคะ ตัวไอเขาเรียกอะไรขึ้นช่ายฝรั่งเนาะค่ะเนาะทุกคน แล้วก็ต้นหอมไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่ ออนไม่ใส่เยอะออนก็ใส่ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นผักขมนะคะ ผักขมต้องขออภัยในเสียงดังของคุณสามีนะคะทุกคน แล้วก็แฮมนะคะ เบคอนนะคะทุกคน ตัวเบคอนนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวร่างกายต้องการความอบอุ่นเนาะ เราก็เลยจะทำซุปนะคะทำซุปนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามา ปอก ตัวมันฝรั่งนะคะ ออนก็จะปอกมันฝรั่งก่อนนะคะ ทุกคน โอเคนะ เรามาหั่นกันนะคะ ออนหั่นไปละ แล้วก็จะหั่นให้ทุกคนดูว่าออนหั่น มันก็จะได้เป็นแท่งประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมา อย่างนี้นะคะ จะไปอยู่ที่เรือนจำ โอเค ตัวนี้ด้วย อันนี้เดี๋ยวออนก็ นะ ส่วนตัวหอมนี้นะคะ ออนจะเอาไปเคี่ยวกับไอเบคอนนะคะ เพราะว่ามันจะได้เพิ่มความหอม ผักเขาเรียกอะไรผักขมเหรอคะ อันนี้ ออนก็จะมาสับ อย่างนี้นะคะ ออนก็จะมาผัดเบคอนนะคะทุกคน ออนจะเอาเบคอนลงไปแล้วก็ ลงไปผัดนะคะ ตัวหอมนี่เอาไว้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอเข้าใกล้สุกออนถึงจะเอาลงไปคั่วด้วยนะคะทุกคน โอเค แล้วก็ทำเบคอนก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเบคอน แต่ว่าเดี๋ยวออนให้มันแบบว่าเกรียมอีกนิดนึงนะคะ แต่ไม่ไหม้นะคะ เกรียมโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา เบคอนนะคะ ออนก็จะเอามาเทลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็น้ำมันออนก็จะเอานิดนึงนะคะ เพราะว่าออนจะไม่ใส่น้ำมันลงไปเยอะเท่าไหร่นะคะ เอาแค่พอ โอเคนะคะ โอเคนะคะ ก็ผักที่ออนเตรียมไว้นะคะ ออนก็จะมาลงตรงนี้เลยนะคะ มัวแต่ผัดเพลินนะคะ ทุกคน ไม่เป็นไรใส่ลงไปนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใส่แฮม ตามนะคะ โอเค ออนก็จะผัดไปสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะแล้วออนก็จะปิดฝาไว้นะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวออนก็จะเอานมนะคะใส่ลงไปนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวออนก็จะมาใส่แฮมลงไปนะคะใส่แฮมลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่แฮมลงไปแล้วก็ เดี๋ยวตัวเบคอนนี้ก็เอาไว้รอใส่เวลาที่สุกนะคะที่เราเตรียมใส่ถ้วยจัดถ้วยแล้วนะคะเพราะว่า มันจะได้แบบว่ากรอบนะคะทุกคนเพิ่มความอร่อยไปอีกหนึ่งในตัวนะคะ พอเสร็จแล้วออนก็จะใส่น้ำด้วยนะคะแล้วก็จะใส่น้ำ1ถ้วยตวงนะคะ1ถ้วยตวง แล้วก็จะใส่นมลงไปด้วยนะคะใส่นมก็ประมาณ1ถ้วยตวง เท่าๆกันนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ออนก็จะได้นมนะคะ1ถ้วยตวงนะคะก็คือ8ออนนะคะ1คัพนะคะเอาใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรุงรสนะคะรอให้เขา ให้ผักให้อะไรสุกก่อนนะคะแล้วก็เราจะปรุงรสนะคะแล้วก็ส่วนผักขมนี้นะคะออนจะใส่ผักขมนี่ออนจะใส่ทีหลังนะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาตินะคะทุกคนโอเค ออนก็จะใส่คนอไก่นะคะลงไป นะคะประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะทุกคน ชอบอร่อย ก็ใส่ลงไปเยอะๆนะคะทุกคนแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยออนจะใส่ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่จะเอาเยอะไปเดี๋ยวลูกสาวทานไม่ได้นะคะ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ผงกระเทียมนะคะแล้วก็ผสมเกลือนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะทุกคน น้ำตาลนิดนึงแต่ไม่เยอะนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนน้ำตาลนะคะ โอเค เสร็จแล้วเพราะว่าความเค็มออนยังไม่ใส่เกลือนะคะเพราะว่าความเค็มของเบคอนหรือไม่เวลาที่เราตักเสิร์ฟนะคะเขาก็สามารถโรยเกลือได้นะคะทุกคน เนาะแล้วก็ เราจะชิมรสชาติตอนนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวออนจะชิมรสชาติดูนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวขอชิมก่อน เติมเดี๋ยว ไอ เบคอนลงไปเดี๋ยวก็จะรสชาติก็จะพอดีนะคะทุกคนโอเค ออนก็จะเปิดไฟกลางนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะทุกคน
Landmark Stadium here in Western New York. It's amazing. That's now 7 consecutive playoff games in which Mahomes has directed the team down the field on his first possession and produced points. But a little troublesome. You go back to weeks 17, 18, and play. Of course, he didn't play week 18, but the Kansas City offense's last 3 games has had 3 offensive touchdowns and 13 field goals. Butker last week, they relied on heavily against Miami in that win, 26-7.